สวัสดีจ้าพ้อกันพี่ปราณอีกแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งคุณเจซี่เพิ่นแกะกล่อง เลื่อยแบตเตอรี่เนาะค่ะ ที่เฮาสั่งมาจากทาง Lazada เนาะช่วงโควิดไปไสบ่ได้ก็ กิจกรรมอย่างหนึ่งที่พากันเฮ็ดก็คือออนไลน์แล้วก็สั่งนั่นสั่งนี่มาเนาะค่ะ ครั้งนี้ก็เป็นการสั่งเลื่อยแบตเตอรี่มาสำหรับ ตัดแต่งกิ่งต้นไม้รอบๆบ้านเนาะ เลื่อยเครื่องที่ใช้น้ำมันก็มีแต่ว่ามันอันตรายเนาะค่ะ สำหรับ งานเล็กๆน้อยๆก็เพิ่นก็กะว่าจะซื้อมาให้พี่ปราณนั่นล่ะค่ะเป็นคนใช้แต่ตอนนี้พ่อใหญ่ฝรั่งเพิ่นก็จะ มาเปิดเบิ่งก่อนเนาะค่ะในราคาอยู่ 2,300 กว่าบาทเนาะค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้
Makita.
เดี๋ยวจั่งใดพ่อแม่พี่น้องก็มาติดตามการแกะกล่องแล้วก็การใช้งานของ เลื่อยแบตเตอรี่ ตามพี่ปานกับคุณเจสซี่ไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
มีคู่มือ ภาษาอังกฤษ มีแบตสองก้อน มีโซ่
Okay.
อ๋อ อันนี้มีโซ่ สำรองมาให้ด้วย
ไม่รู้
<laughs> ที่ชาร์จ
ไม่รู้ I think you need to charge.
You can อ่าฮะ
Huh? No.
So I did what?
Wait here for.
อ๋อ for protect. อ่าฮะ
You need to install first.
Yeah, you need to.
You have to.
อือฮึ
Forward.
Oh, be careful. You need to read more understand.
Oh.
วิธีใส่แบตเตอรี่ อ๋อ ต้องกดตรงนี้ สำหรับ เอาเข้าแล้วก็
นี่
อ่าฮะ
For safety.
สำหรับ รักษาความปลอดภัย อือฮึ So we can
And
install for safety.
Yeah.
This one for
I know.
<laughs> You need to read.
But yeah, I know.
You know what you read, don't read.
Oh, my charger is make for oil, but not easy.
ค่าส่งเรียบร้อยจาก Lazada ค่ะ เลย เพิ่นว่าเลื่อยที่เป็นเลื่อยเครื่องใส่น้ำมันน่ะค่ะมันอันตราย อันนี้มันรู้สึกว่าจะปลอดภัยกว่าสำหรับเรา ค่ะหลังจากที่พ่อใหญ่ฝรั่งเพิ่นทดลองใช้เบิ่งเพิ่นว่าใช้ดีเบามือค่ะ ก็บ่ผิดหวังที่เราสั่งซื้อมา ตอนนี้ก็อาจจะใหม่อยู่เนาะค่ะในระยะยาวเราก็ยังบ่รู้ก็ต้องมาติดตามกันเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าประทับใจค่ะบ่ผิดหวัง ก็แนะนำเลยเนาะสำหรับผู้ใดกำลังคิดว่าจะหาตัวช่วยมา ในการตัดแต่งกิ่งเนาะค่ะก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมคลิปของพี่ปานมาจนจบสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพ้อกันกับพี่ปานและก็คุณเจสซี่ได้ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า